สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้มาตอบคำถามเกี่ยวกับ Google adsence ที่โดนปิดไปนะคะ สาเหตุอะไรทำไม Google adsence ถึงโดนปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ มีหลายสาเหตุแต่ยกมาประมาณ สาม สาเหตุนะคะ ใน Google adsence ที่โดนปิดนะคะ สาเหตุแรกเลยคือจริงๆ Google adsence มันจะไม่ได้โดนปิดง่ายๆนะคะ นอกจากว่าคุณทำอะไรผิดกฎจริงๆนะคะ แต่ว่าการปิดสร้างรายได้นะคะ สามารถที่จะโดนปิดด้วยเหตุผลดังนี้นะคะ เหตุผลแรกก็คือการที่เราไม่ค่อยลงคลิปนะคะ แล้วก็เวลามันคลิปเราไม่ปังนะคะ คนก็จะไม่ได้กลับมาดูย้อนหลัง ทำให้เวลาย้อนหลัง สิบสอง เดือนมันลดลงไม่เกิน สี่พัน ชั่วโมง อันนี้ก็ไม่ถือว่าเข้าข่ายในการสร้างรายได้นะคะ สี่พัน ชั่วโมงย้อนหลัง หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง เดือนนะคะ เราต้อง keep level นี้ไว้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงนะคะ เราก็จะอาจจะโดนปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ ทำไมบางช่องไม่ต้องลงคลิปสม่ำเสมอก็ได้ แสดงว่าช่องนั้นเขามีคลิปที่ปังแล้ว หรือว่าคลิปที่มียอดวิวเยอะแล้ว แล้วคนดูก็วนมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นคลิปที่มีสาระ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะลงคลิปสม่ำเสมอก็ได้นะคะ แบบนี้เขาก็ยังจะมีเวลาเกิน สี่พัน ชั่วโมงภายใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะคะ หวังว่าแบบนี้อธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจนะคะ ทีนี้อันเนี้ยหนึ่งกรณีถ้าเกิดว่าเวลาลดน้อยกว่า สี่พัน ชั่วโมง สิบสอง เดือนที่ผ่านมารายได้ที่คุณเคยเปิดได้ก็อาจจะโดนปิดนะคะ แล้วก็ที่สองนะคะ ถามว่าทำไมถึงโดนปิดรายได้ก็คือผ่านทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ รับพิน พินส่งมาแล้วแต่ไม่แต่รับไม่ได้ ไม่สามารถที่จะรับได้นะคะ เกิน สามสี่ เดือนปกติพินจะส่งมาทุกสี่อาทิตย์ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พินเราก็ขอไปใหม่ ภายใน สี่ เดือน ถ้าเกิดว่าพินยังไม่มาถึงเรา แล้วเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนกับบัตรประชาชนนะคะ YouTube ก็จะปิดการสร้างโฆษณาของเราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ YouTube โฆษณาของเขาปิดลงอัตโนมัตินะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ผ่าน สิบ เหรียญแล้ว ถ้าพินมาแล้วเราก็ไม่ได้รับอย่างนี้นะคะ ยังพินยังมาไม่ถึงในกรณีใดๆก็ตามนะคะ ทางอีเมลเขาก็จะแจ้งมาว่าให้เรายืนยันกับ ไอ ดี ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดสร้างรายได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำตรงจุดนี้นะคะ Google ก็สามารถที่จะถอดโฆษณาออกได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถามว่าเราสามารถยื่นขอใหม่ได้ไหม ยื่นขอใหม่ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ โฆษณาจะโดนถอดต่อเมื่อคุณทำผิดกฎ YouTube หรือว่าในช่องของคุณ YouTube เห็นว่าไม่เหมาะสมต่อการลงโฆษณานั่นเองนะคะ อย่างเช่นลงคลิปโป๊หรือว่าดึงคลิปคนอื่นมาลง หรือว่ามีคนกดรายงานว่าเออช่องเนี้ยไม่เหมาะสมต่อการลงโฆษณาอะไรแบบเนี้ย แต่กรณีที่สามจะน้อยมากๆนะคะ YouTube เขาไม่ได้แบบฟังใครง่ายๆนะคะ เขาก็จะมีคนมาตรวจสอบก่อนนั่นเองนะคะว่า ทำผิดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เคยเห็นหลายช่องมากนะคะ ที่โดนถอดโฆษณาไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าให้ reapply หรือว่าให้สมัครการสร้างโฆษณาใหม่นะคะ ถ้าเกิดคุณทำครบเข้าข่ายการเปิดสร้างรายได้แล้วทำครบชั่วโมงแล้ว ยอดคนติดตามครบแล้วนะคะ เขาก็จะไม่ถอดถาวรนะคะ ถ้าเกิดโฆษณาโดนปิดไปนะคะ แสดงว่าต้องตรวจสอบคลิปของคุณให้แน่ชัดว่าคุณเอาคลิปที่ไม่เหมาะสมกับการสร้างโฆษณามาลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามอย่างหลักๆนี้คือการที่ทำให้ไม่มีโฆษณาในช่องนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ YouTube ได้ลงโฆษณาในช่องที่ไม่ผ่านการสร้างรายได้แล้วด้วย แต่คุณไม่มีรายได้ณตรงนี้นะคะ นี่คือกฎใหม่ของ YouTube เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครทำผ่านกฎแล้วนะคะ ก็อยากที่จะให้ได้รายได้จากตรงนี้นะคะ ก็ลองศึกษาหาความรู้หรือว่า inbox เข้ามาถาม ฝากคอมเมนต์เข้ามาถามได้ที่ Inside YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวจะตอบนะคะ ถ้าโฆษณาโดนปิดนะคะ ก็สาเหตุหลักๆก็มาจากตรงนี้ แต่มันมีสาเหตุอื่นด้วย แต่อันนี้คือสาเหตุหลักนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้คำตอบ ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ กับการ ช่องที่โดนปิดสร้างรายได้นะคะ หรือว่าปิดโฆษณาจาก YouTube นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ อยากจะเอาเรื่องราวต่างๆที่เคยโดนปิดสร้างรายได้มาแชร์ ก็ยินดีมากๆ ฝากคอมเมนต์ไว้ในช่องคำอธิบายนะคะ ในช่องคอมเมนต์ <laughs> ในช่องคอมเมนต์แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ